สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่า TUGU ติดตั้งยากแค่ไหน พี่ต้องคะ
ครับ
TUGU ติดตั้งยากไหมคะ
ไม่ยากครับผมติดตั้งง่ายใช่ครับ
ไม่ยาก แล้ว TUGU ติดตั้งใช้เวลานานไหมคะ
จริงๆก็ไม่นานนะครับแต่ถ้าเจอลูกค้าที่ถามเยอะหน่อยก็จะใช้เวลามากหน่อยนะครับ
เหรอแล้วมีเคสไหนที่ยากเป็นพิเศษไหมคะเวลาไปติดตั้ง
ก็เคสที่ยากเป็นพิเศษก็จะเป็นพื้นที่ที่พื้นที่เอียงครับเพดานเอียงหรือพื้นเอียงครับก็จะทำให้ยากหน่อย ครับ
พี่โต้งคะแล้วพี่โต้งมีเทคนิคพิเศษอะไรในการติดตั้งไหมคะ
ครับ เทคนิคพิเศษความจริงก็ไม่มีอะไรมากครับนอกจากวัดพื้นที่ให้แม่นยำแค่นั้นครับผม
ถึงว่าถ้าเป็นเคสติดตั้งที่เป็น TUGU ไปติดนี่งานเนี้ยบสุดๆไปเลย
อ๋อและอีกอย่างนะครับผมก็ถ้าสมมติก็อาจจะต้องพกความอดทนไปมากกว่านี้หน่อยครับเพราะว่าเผื่อเจอลูกค้าที่ถามเยอะแบบพี่ออนครับผม
ฮัลโหล
ครับล้อเล่นนะครับผมล้อเล่น